พี่น้องค่ะพาลงมาทงค่ะ พาลงมาทงค่ะมาส้มบรร มาส้มตะเวนเออมาส้มบรรยากาศบ้านนอกบ้านนา มาส้มบรรยากาศหลังเขา อันนี้เป็นภูเขา ให้เบิ่งตะเวนล่ะค่ะ ตะเวนยามแลงก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เฮ้ยมันจะแตก นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไร่นา เออจะให้เบิ่งตะเวนนะคะ ที่เราอยากให้เบิ่งเนาะ
นั่นแต่เป็น
ก็จะเป็นตะเวน
อโมเนียบ่อโมเนียบ่
อาจจะเป็นโอ่งน้ำเฮาอยู่ทงนา เออก็เคยถ่ายให้เบิ่งแล้วล่ะจ้าแต่ว่ามุมนี้ก็ เป็นแผงโซลาร์เซลล์นั่นบ่เห็นบ่พี่น้องเห็นหลังเขาบ่สวยงามมากๆใครที่ชอบอยู่แบบนี้แบบสงบนะคะบ้านนอกบ้านนา
ตรงนั้นตาจัดเด้ ตัดน้ำจัดเด้
อยู่กินพอเพียงอ่ะอันนั้นก็จะเป็น
มัน
เถียงนาค่ะ
ตกน้ำใจเด้
เถียงนาเป็นบ้านสวนบ้าน
มันตกน้ำใจเลย
สวนริมสายามน้ำขึ้นกับพุ่นเด้ขึ้นฮอดเทิงพุ่นเด้ค่ะ เต็มสาเลยเด้อจ้ะสาลึกมากค่ะ สาหน่วยนี้ลึกแฮง เฮ้ย พายางมาเบิงส้มสวน พามาย่างเบิงกล้วยล่ะ มามาตัดกล้วยล่ะจ้ะพี่น้องเหงื่อเต็มหน้าเต็มตาเลยมาเบิงกล้วยกันจ้ะ มาเบิงกล้วยเฮา เครือนี้ยังอ่อนอยู่ เนี่ยเฮาสิมาเบิงเครือนี้ซั่นเดะ หน่วยบักใหญ่พี่น้องเป็นตาอ่อนซ้อนให้ โอ้ยพี่น้อง อ่อนซ้อนกล้วยให้พี่น้องขา หน่วยบักใหญ่เบิ่งติล่ะ เครือบักใหญ่พร้อมเด้ นั่นน่ะ เครือบักใหญ่หน่วยบักใหญ่ค่ะในกล่องคือจังบ่ใหญ่เนาะแต่ว่าตัวจริงแบบใหญ่แฮงเด้ค่ะพี่น้องนั่นน่ะ โอ้ยอ่อนซ้อน อ่อนซ้อนมากๆเลยจ้ะ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวข่อยจะตัดกล้วยก่อนเด้อ พี่น้องข่อยตัดกล้วยก่อน ข่อยจะตัดกล้วยเอาพี่น้องไว้จังไดวะ เอาหมู่เจ้าข่อยจะตั้งหมู่เจ้าไว้เด้อ มาข่อยจะตัดกล้วย ตัดกล้วยเครือนี่นี่ล่ะอะเดี๋ยว น้องน้อง เดี๋ยวมามา ได้ล่ะ เออจะตัดกล้วยเครือนี่ล่ะค่ะพี่น้องมา เอาเบิ่งเบิ่ง
ได้
มาพี่บ่บ๊ายบายดอกคุณมายืนตรงนี้ยืนตรงนี้ เอาไปบังกล้อง มายืนนี่ มานี่ อันนี้ เออ <laughs> แม่น้อยบังกล่อง มันไม่จะตัดกล้วย ตัดเหงามัน โอ้ย โอ้ย เพื่อ เฮ็ดอีหยังต้องมีเมื่อยล่ะค่ะ เพื่อสิได้ ว้าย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 
ตรงน้ำตาลเด้ ตรงน้ำตาล ตรงน้ำตาลเด้ น้ำน้ำตรง
มันจะร่วงเร็วแถวเขาต้องตัด
น้ำตาล
มันจะขาด
ตรงน้ำตาลเด้
มันขาด ต้นหญ้าอีกเพิ่น
น้ำสีดำตรงน้ำตาล
เห็นเขาขึ้นภูเขา
น้ำมูนาเขา
เห็นเขาขึ้นภูเขา
มูนาเขา น้ำมูนาเขา น้ำมูนาเขา
พี่น้อง เห็นเขาขึ้นภูเขา เพื่อบางไง เฮ้ยนะ
เอา
เพื่อบางไง อะไร ไปไป ไป เมื่อย ไม่ไหวเมื่อย